ตำนาน เทเคะเทเคะ ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่ง ทางตอนเหนือของญี่ปุ่น มีทางรถไฟสายเก่าแก่ ตัดผ่านย่านเงียบสงบ ถนนที่ทอดยาวไปตามรางรถไฟ มักจะวังเวงยามค่ำคืน แสงไฟเพียงไม่กี่ดวง ส่องกระทบเงาเสาไฟฟ้าที่โยกไหวกับสายลม นานมาแล้ว มีเด็กสาวชื่อเรโกะ เธอเป็นนักเรียนมัธยมปลายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง หน้าตาสะสวย เรียบร้อย แต่ไม่ค่อยมีเพื่อน เธอมักถูกเพื่อนร่วมชั้น รังแกเพราะความขี้อายและความแตกต่างของเธอ บางครั้ง เธอถูกกลั่นแกล้ง ถูกยัดจดหมายด่าใส่โต๊ะ ถูกดึงผม หรือถูกล้อเลียนจนต้องหนีกลับบ้านด้วยน้ำตาทุกวัน เย็นวันหนึ่ง หลังเลิกเรียน เรโกะเดินกลับบ้านตามลำพัง เธอเพิ่งเจอเรื่องเลวร้ายที่สุดในชีวิต เพื่อนร่วมชั้นบางคน แอบเอากระเป๋าเธอไปโยนข้ามรางรถไฟ เธอไม่มีทางเลือก ต้องเดินไปเก็บมัน ขณะก้าวข้ามราง เธอไม่รู้เลยว่า รถไฟขบวนสุดท้ายของวันกำลังแล่นเข้ามาด้วยความเร็วสูง เมื่อเสียงหูดดังลั่น เรโกะหันกลับไปมอง ดวงตาเบิกโพลง แต่ไม่ทันแล้ว ร่างของเธอถูกรถไฟพุ่งชนอย่างแรง เสียงโลหะกระทบร่างกาย เสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นแล้วดับวูบ ทุกอย่างเกิดขึ้นในขี้วินาที ร่างของเธอถูกตัดขาดตั้งแต่เอวลงมา ท่อนล่างหล่นไปอีกด้านของราง เลือดสาดกระเซ็นเต็มพื้น ทว่ามีคนกล่าวขานว่า แม้ร่างกายจะแยกออกจากกัน หัวใจของเธอยังเต้นอยู่ เธอรู้สึกตัว ตายทั้งที่ยังมีสติ ความเจ็บปวด ความอับอายและความโกรธแค้นฝังลึกในจิตวิญญาณ จนไม่อาจจากไปได้ คืนแล้วคืนเล่า วิญญาณของเธอเริ่มปรากฏตัวที่สถานีร้าง บางคนเล่าว่าเคยเห็นเงาผู้หญิงไร้ท่อนล่างนั่งขุดคูบนชานชาลา เธอร้องไห้คร่ำครวญถามหาขาของตัวเอง ไม่นานนัก วิญญาณนั้นก็แปรเปลี่ยนกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนเรียกว่า เทเคะเทเคะคำสาปของเทเคะเทเคะ จากนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่มีใครเดินตามทางรถไฟยามค่ำคืน มักได้ยินเสียง เท เคะ เท เคะ หากเธอถามคุณว่า ขาของฉันอยู่ไหน จงตอบให้ถูก หรือไม่ก็ให้รีบหนีไปให้พ้น หากคุณหนีไม่พ้น เธอจะใช้เคียวคมกริบ หรือกรงเล็บฉีกเนื้อคุณให้ขาดครึ่งเหมือนเธอ บางตำนานบอกว่า ต่อให้คุณไม่ตายทันที หลังจากพบเธอ วิญญาณอาฆาตจะตามหลอกหลอนจนคุณเสียสติ และต้องตายใน3 วัน เรื่องเล่าที่แพร่หลาย ตำนานเทเคะเทเคะมีหลายเวอร์ชั่น เช่น บ้างบอกว่า เธอคือคิโซซากิ เรโกะ นักเรียนที่ถูกรังแกจนฆ่าตัวตาย แล้วร่างตกลงไปบนรางรถไฟ อีกเวอร์ชั่นเล่าว่า เธอเคยเป็นพนักงานรถไฟที่ประสบอุบัติเหตุ บางเรื่องบอกว่า ถ้าเธอถามว่า ขาฉันอยู่ไหน คุณต้องตอบอย่างถูกต้อง มิฉะนั้นจะถูกฆ่า สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่ากลัว ความเร็ว เทเคะเทเคะเคลื่อนที่เร็วผิดนามธรรม แม้ไม่มีขา เสียง เท เค เท เค คือสัญญาณว่าคุณกำลังจะตาย อาฆาต วิญญาณที่ยังคงเจ็บปวดและโกรธแค้น ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ